คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นวิดีโอสำหรับมือใหม่นะครับที่ใครต้องการหาตัวเล่นนะครับซึ่งเป็นตัวที่หาง่ายด้วยในวิดีโอนี้นะครับผมใครที่ไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะฮะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวจริงๆมันเป็นตัวเก่าแล้วแหละแล้วก็หาสุ่มได้ในตู้นะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถ drop ได้จาก map มันน่าจะเพิ่มมานะครับก็คือ Vash นะครับผม The Vash the Stampede ก็เป็นอะไรนะไทยกันใช่ไหมมือปืนจากล้างจักรวาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็อนิเมะเนี้ยเป็นอนิเมะเก่าแล้วนะฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย มั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับใครที่เคยดูก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับคือเป็นอนิเมะเก่านะครับผมเป็นอนิเมะเก่านะครับแล้วก็ใน All Star เนี่ยก็ได้ทำตัวออกมาด้วยตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะเป็นดราก้อนบอลหรือเปล่าแต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ดราก้อนบอลนะก็โอเคตัวนี้นะครับผมผมก็ไปทำการหามาได้แล้วนะก็นี่เลยตัวนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะเกี่ยวกับตัวนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะไม่สอนฟาร์มแบบหาตัวนี้นะคือเอาจริงๆใครที่ไม่มีอ่ะสามารถมาฟาร์ม map แรกได้เลยนะครับนี่ครับ map หนึ่งได้เลยนะครับแล้วก็เล่นได้เลยนะครับมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ง่ายมากด้วยนะครับส่วน map ต่างๆนะไม่น่ามีแล้วนะน่าจะมีแค่นี้นะครับ อืมน่าจะมีแค่นี้นะไม่น่ามีแล้วนะ น่าจะมีแค่ map เดียวนะครับก็คือตัววัดก็คือตัวนี้นะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะขอใส่มาแทนตัวนี้แล้วกันนะครับผมนี่ผมใส่ไปเป็นตัวสี่ดาวนะเป็นตัวสี่ดาวโอเคผมใส่มาแล้วเดี๋ยวผมขอถอด orb ออกก่อนด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใส่ orb ไปนะครับนี่ครับจะถือปืนนะจริงๆมันถือคู่ปะ น่าจะถือคู่มั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวผมลองดูสิ ถือคู่ไหมเอ่ย ไม่ถือคู่นะถือข้างเดียวโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น Infinite Mode แล้วกันนะครับเราจะเล่นเป็น Infinite Mode เล่น map อะไรดีขอ map เดิมแล้วกันแบบนี้ง่ายดี โอเคไปเลยเป็นตัวสี่ดาวนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าสำหรับใครที่เคยดูอนิเมะนี้นะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าคิดว่าตัวนี้มีห้าดาวหรือเปล่าแล้วก็หกดาวหรือเปล่าส่วนตัวคิดว่า patch หน้าน่าจะมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะผมไม่เคยดูอนิเมะนี้มาก่อนนะก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาอัดวิดีโอนี้ผมก็ไปแอบแอบดูมานิดนึงนะครับซึ่งภาพมันค่อนข้างค่อนข้างเก่าแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันสวยมันสวยนะมันสวยในในหมายถึงว่าถ้าย้อนไปอ่ะผมว่ามันสวยอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตัวนี้มันแตกต่างยังไงคือมันทำมาใหม่นะมันตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเก่าแต่ว่าทำขึ้นมาใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวรอดูครับเราจะวาง unit สักหนึ่งตัวตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้เลยนี่ไป วาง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  นี่ปรับเป็น normal นะครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ คือเลเวลหนึ่งนะ เอาจริงๆคือไม่รู้ว่าอัพเท่าไหร่นะครับ นี่จะมี target ได้เลยนะครับ เนี่ยพอเราวางปุ๊บเนี่ยจะมี target มาเลยนะครับ ดีมาก เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ cooldown เร็วขนาดไหนนะครับ ปรับมาใหม่ก็คือจริงๆ คือปกติมันน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง ใครเคยเล่นตัวนี้มั้งครับ ตอนเก่ามันแตกต่างไหมนะฮะ แต่เห็นมันปรับในใน patch อะใน notepad ว่ามันตัวนี้มันทำใหม่ ก็เลยขอลองมาทำวิดีโอแล้วกัน อันนี้คือ first time เลยไม่เคยไม่เคยนี่มาก่อนเลยนะครับ โอเคแล้วปรับ ภาพ high กันดิ ลองดูหน่อยซิ แต่คือคิ้วมันเหมือนดราก้อนบอลมากเลยนะทุกคน โอเค ลองดู ผมผมไม่รู้นะใครเป็นคนแต่ง เราจะ ให้เขายิง แล้วก็กด no damage เข้าไว้น่าจะเข้าอยู่แหละอ่ะกด เราต้องกดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า cooldown มันเร็วมาก ยิงโดนไหมเนี่ย โดนเนาะ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้องวางเอ่อ สักตัวหนึ่งเอาไว้ข้างหลังนะครับ กันไว้ ยิงไป เออ น่าจะได้สักตัวนึงแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมันไม่ตายเดี๋ยวเราจะวางอีกตัวเพิ่มไป damage ยี่สิบห้านะฮะ ก็อ่าไอ skill เนี่ยมันจะมีให้กดเรื่อยๆเลยนะ ดีอยู่ดีอยู่ นี่ นี่กดไปบุ้งบุ้ง อ้าวยิง โอ้ ไม่ตาย ยิง ตัวนี้คือมันดีตรงที่เราต้องกดยิงด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่า แปดสิบ มันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้หน่อย โอเคเผื่อไว้เผื่อไว้ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันนะครับ มันเร็ว มันเร็วอยู่อันนี้ตอนนี้เป็นปืนเดี่ยวเนาะ เออ ปืนเดี่ยว ปืนเดี่ยว โอเค ปืนเดี่ยว แต่เราต้องรออัพก่อน เป็นไงบ้าง ไม่ มันตายเนาะ โดนเนาะ แต่ไม่ตีตัว first คืออะไรวะ โอ้โห ยิง ยิง มันก็ยิงอยู่นะ แต่ว่า damage มันน้อยมากครับ ยี่สิบห้าเอง ทำไมมันต้องตะแคงยิงด้วย โอเค เราอัปเกรดเลยนะครับ ก็เพิ่มระยะ ห้า ลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มเพิ่ม สิบห้า โอ้โห ก็เยอะอยู่ นี่ dual pistol เลยนะ ว่าใช้เงินเยอะเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ยิงยิง ยิงเข้าไป เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่ต้องกลัว อัพสองขั้นเองเหรอ ทำไมอัพแค่สองขั้นเองวะ ยิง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  โอ้ ผมว่าผมต้องวาง ตัวเงินแล้วแหละ ยิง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  ยิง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  ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เฮ้ย เออ ดีดีอยู่ ดีอยู่ double hit แล้วตอนนี้ ถ้าเราอัพไปมันก็จะเก้าวิเนาะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ใครทำแปดสิบแล้วคอมเมนต์ครับว่าดีไหมเอ้ย อันนี้ผมไม่เคยไม่เคยลองเลยนะ อันนี้คือครั้งแรก แต่ในอนิเมะผมดูมาก่อนอันนี้คือมันใช้ปืนนี่แหละ เออ ยิงเข้าไป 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 vash จริงๆมันจะเป็น อันนี้เป็น gash ใช่ไหมจะเป็น vash ยิงไป ยิงไป damage มึงน้อยนิด แต่ก็ยิงไป แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ อ่ะ ปล่อยไว้ ยังไงตัวนี้ก็กันได้อยู่ โอ้ยยิงระเบิดเลยเหรอ ไม่ใช่เนาะ ต้องยิงเองนะครับ คือถ้ายิงเองอะมันตีเร็วอยู่นะ เนี่ยครับถ้ายิงเองตีเร็วอยู่ แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่เริ่มไม่ตายละ โอ้กดไม่ กดผิด ยิง ยิงเข้าไปยิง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  โอเคครับ เราจะอัพเลยนะครับ เพิ่มระยะ ห้า ลบ ศูนย์จุดห้า damage ยี่สิบ dual pistol ลุย นี่ยิงสองเฮ้ย เอาว่ะ มันไม่ยิงแอร์หรอ โอ้ถ้ามันยิงแอร์ด้วยนี่ดีมากเลยนะ มันเป็นสี่ดาวที่ยิงแอร์ นี่คือคู่แล้วนะ น่าจะ น่าจะตีร้อยยี่สิบอะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่น่าจะ ไม่แฮะ <laughs> ไม่ตีแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เวจิต้ามาวางไว้ครับ เผื่อไว้ เผื่อไว้ น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้นะครับ ลองลองเอามาวางเยอะๆดิ เอามาวางเยอะๆมันจะโหดหรือเปล่า เออ ช่วยกันยิง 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 ก็มี ถ้ามีสี่ตัวก็ต้องช่วยกันกดอะครับ สี่ห้าตัวก็ต้องช่วยกันกดอะอ่ะ วางไปอ่ะ เผื่อ เผื่ออาจจะดีขึ้นอ่ะ วาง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  โอเคสักครู่นะครับ แต่ผมจะขออัพเงินก่อน มาเลย Vash the Stampede ยิงมัน ใช้เงินพันเก้า เยอะอยู่ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะมีมีเท่านี้แหละ คือมันเป็นตัวตอนแรกผมคิดว่ามันจะยิงแอร์ด้วยนะ ปรับมาใหม่อะไรเงี้ย คือแบบมันเป็นปืนไง อาจจะแบบยิงตัวบนอากาศอะไรเงี้ย แต่คือมันไม่ได้ยิงนะครับ ก็น่าจะมีรีวิวเท่านี้ครับทุกคน ตัวนี้ใครที่เคยดูอนิเมะก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะว่า <laughs> อนิเมะสนุกหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่เคยดูเลย จริงๆถ้าจะให้มันแบบ เก่งจริงๆนะ เราควรที่จะทำยังไงก็ได้ให้มัน damage เยอะกว่านี้ครับ น่าจะต้องอัพนะ เฮ้ยนี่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  ยิงตัวแอร์ยิงตัวแอร์ ยิงไหม ยิงตัวแอร์ไหม ไม่ยิงนะครับ กดไปหมด max แล้ว นัดละสี่สิบ damage ครับเก้าวิโจมตีหนึ่งที ผมไม่รู้ว่า อันนี้ผม อันนี้ผมพูดตรงๆคือผมไม่เคยเล่นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เว้ย แล้วคือมันทำใหม่ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมันเก่งขึ้นหรือเปล่า หรือว่าที่มันทำใหม่นี่คือตัวนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ตัวนี้นะ เออ น่าจะใช่ตัวนี้นะ ใช่ครับทุกคนน่าจะประมาณนี้สำหรับตัวนี้ครับผม อยากให้ทุกคนนั้นรู้ครับว่าตัวนี้นั้นเข้านาเมกนะ สามารถรับได้นะครับ สี่ดาว เป็นสี่ดาวที่เอ่อตอนแรกคิดว่าดีครับผม ต้องต้องต้องไปลองดู แปดสิบนะครับ ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ แต่ใครจะมาทำแปดสิบ สี่ดาววะ เออ ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สี่ ดาวไอ้ตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนเนาะ ก็โอเคในวิดีโอนี้อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไปเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ก็จะมีเท่านี้แหละ นะครับมารีวิว ให้ดูเฉยๆว่า ตัวนี้มันทำใหม่เป็นยังไงนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ